สวัสดีค่ะ ภารกิจวันนี้นะคะ ก็คือการปลูกอุโมงค์ต้นไม้ สิ่งที่เราจะนำมาปลูกนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นตัวของมะฮอกกานีค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ จะเป็นถนนที่มีต้นมะฮอกกานีกับต้นสักนะคะ พามาดูต้นสักก่อน ต้นสักนี้ปลูกไว้ประมาณสักสองเดือนถึงสามเดือนแล้วนะคะ เขารอดแล้ว ใบเขาใหญ่เลยค่ะ เขาเจอฝนไปสองสามครั้งนะคะ ส่วนอันนี้ต้นมะฮอกกานีเพิ่งจะลงใหม่ในวันนี้นะคะ พามาดูกันใกล้ๆ นี่คือต้นมะฮอกกานี เนื้อไม้เขาสวยค่ะ นิยมนำไปทำกีตาร์ เป็นไม้ต่างประเทศนะคะ ปลูกได้ตัดได้ไม่ผิดกฎหมาย จริงๆแล้วเขาก็แก้ไขเรื่อง เอ่อ ระเบียบของการปลูกไม้ป่าแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูต้นมะฮอกกานีใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่ง ต้นนี้นะคะ เราก็จะปลูกกันห่างประมาณสัก สองเมตรค่ะ ตอนแรกเนี่ยต้นสักที่เราขุดเอาไว้ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็คือแปดเมตร เนี่ยค่ะ คราวนี้เราเอาตัวของมะฮอกกานีมาสับหว่างระหว่างต้นสักนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้มะฮอกกานีในการสร้างบ้านก่อน ที่เราเอาตัวของไม้สักหรือไม้มะฮอกกานีมาทำถนนเนี่ย ด้วยความที่ว่าถ้าวันหนึ่งเราจะต้องตัดเขาลงเนี่ยนะคะ เราจะได้เอาเขาลงง่าย เขาจะได้ไม่ไปติดกับพืชผลทางการเกษตรของเราอย่างอื่น ต้นไม้ที่เราปลูกไว้จะได้ไม่เสียหายนะคะ ก็เลยปลูกเอาไว้ที่ถนน หวังว่าพอวันหนึ่งเขาโตในขนาดที่พอเหมาะที่เราจะสามารถตัดสร้างบ้านได้ เราจะตัดเขาแล้วก็ดึงลงที่ตรงถนนเส้นนี้นะคะ จริงๆแล้วถนนก็จะมีทั้งหมดสามเส้นด้วยกันที่วิ่งในพื้นที่นะคะ ที่เป็นถนนเส้นใหญ่หน่อย เส้นนี้จะเป็นถนนของไม้สักกับไม้มะฮอกกานี เส้นด้านข้างนู้นนะคะ ที่อยู่ด้านหลัง ตรงใกล้ๆแทงน้ำอะค่ะ เส้นนั้นจะเป็นเส้นของมะฮอกกานีทั้งเส้นเลยนะคะ เรากลัวว่าตรงนี้ไม้ที่เราปลูกไว้จะไม่พอใช้ เพราะเรากะว่ามะฮอกกานีเนี่ยจะโตก่อนไม้สัก เราก็จะตัดมะฮอกกานีใช้ก่อน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม้มะฮอกกานีตรงนี้ไม่พอที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างบ้านได้หนึ่งหลัง เราก็จะได้ไปนำมะฮอกกานีจากถนนอีกเส้นหนึ่งมาสร้างบ้าน ส่วนถนนเนี่ยค่ะ เส้นที่สาม จะเป็นถนนของต้นพยอมนะคะ วันนี้เรานำพยอมมาทั้งหมด ห้าสิบ ต้นด้วยกัน เพื่อที่จะปลูกลงในถนนเส้นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ครบ ห้าสิบ ต้นเนี่ย เพราะเราก็จะปลูกในระยะห่างพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าอาจจะประมาณสักสองเมตรนะคะ แล้วก็ที่เหลือเราจะปลูกในจุดต่างๆกระจายทั่วที่นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นจุดสำหรับชมวิวนะคะ ก็ดอกเขาสวยด้วยค่ะ มีกลิ่นหอม แล้วก็หวังว่าจะเขาจะมีกลิ่นหอมแบบเหมือนเป็นอโรมาให้เราอ่อนๆ ลอยตามลมมานะคะ ก็หวังไว้เป็นแบบนั้นนะคะ งั้นก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปปลูกมะฮอกกานีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ